สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหน่อยจะมาพาเด็กๆ ไปเรียนรู้มาตราแม่กมต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรียนรู้มาตราตัวสะกดแม่กมกันต่อนะคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดแม่กม คือคำที่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ติ๊กตอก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  ตัวอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กม คือคำหรือพยางค์ที่มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำต่อกันเลยนะคะ คำแรกที่ครูหน่อยเลือกมาก็คือ คำว่า ข้าวต้ม อ่านว่า ขอ อา วอ ขาว ไม้โทข้าว ตอ โอ มอ ต้ม ไม้โท ต้ม ข้าวต้ม ติดตาม อ่านว่า ตอ อี ดอ ติด ตอ อามอ ตาม ติดตาม ถุงย่าม อ่านว่า ถอ อุ งอ ถุง ยอ อามอ ยาม ไม้เอก ย่าม ถุงย่าม แจ่มใส อ่านว่า จอ แอ มอ แจม ไม้เอก แจ่ม สอ ไอ ใส แจ่มใส มะขาม อ่านว่า มอ อะ มะ ขอ อามอ ขาม มะขาม เรามาดูคำน่ารู้ต่อกันเลยดีกว่านะคะ คำว่า แย้มยิ้ม กระเทียม เสียมไม้ ไอจาม ห้ามปราม สามเหลี่ยม เตรียมพร้อม ห้อมล้อม งอมแงม กระแอม ชามแกง แมงมุม คลุมผม อมยิ้ม หลังจากที่เราอ่านสะกดคำ และ อ่านคำน่ารู้ในมาตราแม่กมกันแล้วนะคะเราลองมาทำแบบฝึกหัดวัดความรู้กันหน่อยค่ะ โดยให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กมกันค่ะ โดยครูหน่อยมีคำมาให้ดังต่อไปนี้นะคะ คำว่ายิ้ม ม้า ผม แก้ม มือ ถาม ไม่ เริ่ม แหวน เพลง เงิน ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กมค่ะ นักเรียนลองดูสิคะ ว่าคำที่ ครูหน่อย ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนนั้น มีคำใดบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กม เรามาดูเฉลยกันนะคะคำไหนที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กมกันบ้างเอ่ย คือคำว่า ยิ้ม ผม แก้ม ถาม เริ่ม เด็กๆตอบเหมือนครูหน่อยกันไหมคะ ถ้าใครตอบถูกหมดแสดงว่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้ครูหน่อยก็ยังใจดีนะคะหาเพลง มาตราตัวสะกดแม่กมมาให้เด็กๆได้ร้องกันอีกหนึ่งเพลงนะคะ สำหรับเพลงมาตราตัวสะกดแม่กมเพลงนี้นะคะ แต่งโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สนั่นมีขันหมากจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ โดยใช้ทำนองเพลงเพลงช้างนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับเพลงมาตราแม่กมนะคะวันนี้คุณครูจะสอนให้เด็กๆได้อ่านเนื้อเพลงกันก่อนนะคะตอนนี้เราต้องอ่านเนื้อเพลงให้ได้ก่อนที่เราจะไปร้องเป็นเพลงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ค่อยๆอ่าน ตามคุณครูทีละท่อนนะคะ เพลงมาตราแม่กม ก สะกดม นี้ก็มาตราแม่กม ผม งามเติมความเข้ม คม เป็นคำแม่กมสะกดม มอม้าวิ่งห่อขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม เราจะใช้ร้อง2รอบต่อ1เพลง นะคะเราจะร้อง2รอบต่อ1เพลงเด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรืออาจจะร้องไปพร้อมๆกับครูเลยก็ได้นะคะอ่านไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเราอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ก สะกดม นี้ก็มาตราแม่กม ผม งาม เติม ความเข้ม คม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งห่อ ขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กม ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าสู่การร้องเพลงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราท่องหรืออ่านเนื้อเพลง มาตราตัวสะกดแม่กมได้แล้วนะคะเราก็จะมาเรียนรู้การร้องเพลงมาตราตัวสะกดแม่กมโดยใช้ ทำนองเพลงช้างกันค่ะ เด็กๆอยากร้องกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มร้องเพลงตามครูหน่อยทีละท่อนกันเลยนะคะไม่ยากค่ะ พร้อมนะคะ ไปค่ะ ก สะกดม นี้ก็มาตราแม่กม ร้องตามเลยนะคะ ผมงามเติมความเข้มคม ร้องทีละท่อนเลยค่ะตามเลย เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งห่อขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กม เราจะร้องซ้ำสองรอบนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามาร้องพร้อมกันอีกรอบเลยนะคะร้องพร้อมๆไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะ เริ่มค่ะ ก สะกดม นี้ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคมเป็นคำแม่กมสะกดมอ มอมาวิ่งห่อขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม ได้ไหมคะ คิดว่าเรียนคงได้กันนะคะ เดี๋ยวอีก สักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณหน่อยจะให้นักเรียน ฟังเพลงนะคะโดยมีทำนองมีดนตรี สนุกสนุก ให้นักเรียนได้ร้องกันไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ก็สะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กมผมงามเติมความเข้มคมเป็นคำแม่กมสะกดมอมอมาวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กมก็สะกดมอ นี้ก็มาตราแม่กมผมงามเติมความเข้มคมเป็นคำแม่กมสะกดมอมอมาวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม ก็สะกดมอนี้ก็มาตราแม่กมผมงามเติมความเข้มคมเป็นคำแม่กมสะกดมอมอมาวิ่งหอขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพราะไหมคะ โอ้โห ร้องกันเพลินเลยนะคะ มีเนื้อเพลงพร้อมกับดนตรีที่เร้าใจมากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆชอบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณหน่อยจะหาเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ร้องเพลงกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับครูหน่อยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจมาตราแม่กมกันบ้างไหมคะ สำหรับวันนี้ครูหน่อยฝากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนอ่านคำเขียนคำในมาตราแม่กมให้มากๆนะคะ เพื่อความเข้าใจ ในเนื้อหามากขึ้นนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ